สุขสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ เมนูต้มอึ่งเนาะพี่น้องเนาะเห็นแต่เพิ่นกินอยู่ในYouTube ก็เลยซื้อมาต้มแล้วเบิ่งฝนบ่ตกดอกพี่น้องฮะแต่ว่าไปซื้ออยู่ตลาดมา ก็เลยว่าได้อึ่งมากิน โอ้ต้มสู่หัวหน้าอึ่ง <laughs> แต่วันนี้วันมาแต่ว่าอึ่งก็มากินนำกันนะพี่น้องเนาะแต่ว่านั่นบ้านไรสิกินก่อนแล้วมันหิวนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องอึ่งยางนี่พี่น้องเป็นอึ่งเผานี่พี่น้องคันอึ่งเผานี่มันสิมีไข่นี่สิเป็นอึ่งยางนะพี่น้องเนาะ กินพอดีโตละคำพี่น้องเอ้ยพอดีแซ่บ ได้หมกแตงนำเนี่ยพี่น้องเนาะ นี่ได้หมกแตง แซ่บราคาดี ช่วงนี้ฝนฟ้าเนาะพี่น้องโอ้ยระวังเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้อง แจ่วก็เฮ็ดพอดีเด้อพี่น้องนี่แจ่วก็ได้ป๊อโธ่เฮ็ดเองเฮ็ดเองกินเองแซ่บเองเนาะพี่น้องเนาะ นักเลงพ่อ <laughs> จับขามันหอยเนาะพี่น้องเนาะมามาพี่น้องมา ขอโทษสำหรับผู้บ่กินอึ่งเด้อบางคนก็ได้ นะรสชาติดีอะ แซ่บเพื่อนพี่น้อง โอ้ ว่าแซ่บนะพี่น้องเนาะ อึ่งนี่คันอึ่งไม่ไข่นี่ เป็นอึ่งเผาเนาะตัวใหญ่พี่น้องมันสิมีไข่ แต่ว่านี่สิบ่มีไข่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า หมออึ่งยางเนี่ย แล้วเนื้อมันสิพลอยกว่ามันสิบ่หยาบคือหมอนั่น ไอ้ยังก็อึ่ง เผาเนื้อมันจะหยาบหนังหยาบแต่ตัวใหญ่กว่าหมอนี่ตัวสิน้อยกว่านะพี่น้องเนาะนี่เนาะ เอาลงแจ่วสดแจ่วจักบาทลงหน้า พี่น้องเนี่ย เฮ็ดแจ่วมา โตบ่ดีค่ำมึงข้าวเหนียวพี่น้อง ช่วงนี้ก็ว่างงานนะพี่น้องเนาะ คันจะไปงานก็จะเป็นวันที่ งานกับวันที่6มันคือเขากาด นะพี่น้องเนาะ เป็นวันคือเขากาดพี่น้อง วันที่6วันที่7นี่ ผมถือว่าอยู่ในของบ้านดงขวางพุ่นว่ะ นั่นแหละพี่น้องวันที่7บ้านดงขวาง วันที่8ก็สิไป บ้านไร่กระทั่ง พี่น้องเนาะ วันที่9นี่ แล้วมาหน้าคู่ความเฒ่าแล้ว พี่น้องมา ข้าวจะว่า งามพี่น้องเอ้ยเริ่มกินข้าวต้มอึ่ง มา เพราะว่าหยัง ช่วงนี้อากาศมันก็แปรปรวนเนาะพี่น้องเนาะ มันจะเป็นแบบ ไหนอ่ะ เดี๋ยวพายุมาแบบบ่ฮู้โตเทื่อก็ได้เฮาเบิ่งในกรมอุตุเทื่อก็เฮ็ด บอกว่าสิตกมื้อนั้นมื้อนี้ก็บ่ตก บัดเอาคักว่ามันมาเดี๋ยวโอ้ยพี่น้องเอ้ยเจ็บเกินมันบ่อยากทัน นี่พี่น้อง เจียวสมๆโอ้ยได้มะขามพี่น้องต้มใส่มะขามมัน ต้นบักแง่อยู่นี่ มะขามเปียกก็ว่าแม่น ขามแห้ง แซ่บพี่น้อง โอ้ย เนาะ เอาเจ้าพี่น้องตักเอาเจ้าหนึ่งมาสดใส่กับน้ำต้มอึ่ง มาทำพี่น้องเอ้ย โอ้ยแซ่บหลาย ขอใช่อะไรมันวันที่10มันจักมันอยู่ไสเนาะวันที่10เนาะ งานวันที่10อยู่ไสเนาะพี่น้องวันที่10มันบ่ชื่อเด้อ คืองานมันหลาย โอ้บ้านเพียกาพี่น้องวันที่10วันที่10นี่เป็นบ้านเพียกา11นี่เฮาสิย้ายไปทางอัน บ้านปงดง นะพี่น้องเนาะ เอาวันที่12เฮากลับมาดงน้องคุณพี่เด้อ เอาพี่น้องเนาะคือวันที่12ก็คือบ้านดงน้องคุณ13มื้อเฮาพักมื้อนึงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิเข้าอันบ้าน ไปบ้านพระลานสงกรานต์พระลานนะพี่น้องพี่แกงหลวง พี่น้องเอ้ย กินน้ำ บอกเชียงงานสู่พี่สู่น้องฟังน้ำมาพี่น้องเนาะ <laughs> มาพี่น้องมาต้มอึ่งพี่น้อง ไข่โอ้พี่น้องเอ้ย กินไข่อัน มันเป็นหำมัน พี่น้องเนาะ เขาได้อึ่งเผาก่อนพี่น้องจะมีสุกินแซ่บๆจะครับอันนี้มันเป็นอึ่งยาง นะพี่น้องเนาะบ่มีไข่ เรื่องแซ่บพี่น้องโอ้ยแซ่บหลาย กินไม้ปีไว้แต่ละปีต้องได้กิน คลิปไม่แข้งเนี่ย มีคลิปหนึ่งพี่น้องเอาเฮ็ดคลิปไม่แข้งสู่กินอยู่ ไม่แข้งคอเฮานี่แหละ พี่น้องเคยกินอยู่บ่พี่น้อง ไม่แข้งคอ เขาขายอันอยู่บ้านนี่100โตนี่ก็สิประมาณ เขาเป็นเงินสกุลอันบาทก็สิประมาณ100 100ต่อ110 120บาท แม่งแข้งก็อยู่ประมาณนี้ แต่แม่งแข้งอันโตอ่อนตัวหนึ่งมันโล 1,200พี่น้อง 1,600 1,200เนี่ย พี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้มากินอึ่งซะก่อนพี่น้อง <laughs> โอ้เผ็ดเลยพี่น้องไอ้บัดนี้ โอ้ย เจ้าเข้ามาได้ใจแท้บัดนี้ พี่น้อง คุยเจียวไปนำ มากัน หมักแตงนี่พี่น้อง ซื้อมาทางมาเฮาไปงานมือเฮาไปงานนะพี่น้องว่ามีน้ำงามเลย ไปทางนั้นอุดมสมบูรณ์ดีๆน้ำซุ่มดีนะพี่น้องเด้อของผลเด้อ ขึ้นไปทางบ้านนี่ก็บ้านจะขึ้นทั้งลืมบองทางบ้านลำบองครับ บ้านวังเมานะพี่น้องเฮาไปงานสุดท้ายวังไงกินนี่บ้านวังเมา โอ้ยพี่น้องเอ้ย เกือบแม่นฝนตกค่ำ เกือบได้กินอึ่งอยู่พุ่น แต่ว่าฝนตกมาฮอดกลางทางว่าอึ่งออกแท้ไปเลาะเบิ่งตลาดมีแต่อึ่งยางนี่พี่น้องเอาอึ่งยางมาต้มสู่กันกินซะก่อนว่ะ พี่น้องเนาะ ตัวมาพี่น้องมา เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บ พี่น้องโอ้ยกินบ่หมดดอกเลย หลายพี่น้องอึ่งยาง มันอึ่งอะไรเด้อ ใส่อึ่งเผานี่ปัง ไข่มันเหรอ ขย่ำเดือน6เดือน7น่ะนะ เราไปขุดเอาแล้วมันหวยน้ำเช่ เขาไปขุดอึ่ง พี่น้องเอ้ย เอาหำมันออกก่อน โอ้มีไข่ด้วยพี่น้องนี่ ไข่มันมีด้วยนี่บ่หลายนะพี่น้องเนาะ มา พี่น้อง แซ่บๆน้ำกันสุผู้สุคนนะพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ กินทุกคนขออนุญาตกินข้าวบอดแซ่บๆบาดคักๆซะก่อน นี่พี่น้องกับแจ่ว อ่ะ คลิปนี้สรุปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบใจทั้ง FC ทุกหม่องทุกบอลว่าฟังลาวฟังไทยนะพี่น้องเนาะ เราผู้ที่อยู่กทม และผู้อยู่ต่างประเทศ อย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกาย สุขสบายดี